พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงในส่วนของอกุศลกรรมหรือการทำชั่ว รวมไปถึงการได้รับผลของอกุศลกรรม ย่อมเป็นประโยชน์เกื้อกูลสำหรับผู้ที่มีโอกาสได้ฟังได้ศึกษาอย่างแท้จริงเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นเครื่องอุปการะเกื้อกูลให้เป็นผู้ที่เห็นโทษเห็นภัยของการทำชั่ว และเป็นผู้ที่ไม่ประมาทในอกุศลแม้ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม เพราะเหตุว่าอกุศลกรรมหรือกรรมชั่วที่แต่ละคนได้กระทำแล้วนั้น เมื่อถึงคราวให้ผลก็ย่อมให้ผลเป็นผลที่ไม่ดีเป็นผลที่ไม่น่าปรารถนา ไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจเท่านั้น โดยที่ไม่มีใครทำให้เลย และที่สำคัญนะครับ อกุศลกรรมที่แต่ละคนได้กระทำแล้วนั้น เมื่อถึงคราวให้ผลก็ย่อมให้ผลโดยไม่ผิดตัวด้วย ใครทำอกุศลกรรมอย่างใดไว้ อกุศลกรรมนั้นนั่นแหละ ย่อมให้ผลกับผู้นั้น นี้คือความเป็นจริงนะครับ เหมือนอย่างเรื่องที่จะได้อัญเชิญมาเล่าประมวลสรุปในวันนี้ครับ เรื่องที่จะได้อัญเชิญมาเล่าประมวลสรุปในวันนี้ก็คือ เรื่องของเปรตตนหนึ่ง ซึ่งเป็นเปรตที่เหลือแต่โครงกระดูก เปรตก็เป็นสัตว์ในอบายภูมิภูมิหนึ่งนะครับ ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนความทรมานเป็นอย่างยิ่งตามสมควรแก่อกุศลกรรมที่ตนเองได้กระทำแล้ว เรื่องของเปรตที่เหลือแต่โครงกระดูกตนนี้ มีปรากฏในพระสุตตันตปิฎกสังยุตตนิกาย นิทานวรรคอัฏฐิสูตร อัฐิก็คือกระดูกนะครับ ซึ่งเป็นกระดูกของเปรตตนนี้นั่นแหละ ซึ่งเป็นเปรตที่เหลือแต่โครงกระดูก เหตุการณ์ที่มีปรากฏในอัฐิสูตรนี้จะเป็นอย่างไร ก็จะได้ฟังในการเล่าประมวลสรุปในวันนี้นะครับ เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเวฬุวัน เขตพระนครราชคฤห์ ในช่วงเวลานั้นนะครับ ท่านพระลักขณเถระกับท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระ พักอาศัยอยู่ที่เขาคิชกูฏ ท่านผู้ฟังผู้ศึกษาก็คงจะคุ้นชื่อของท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระนะครับ เพราะท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระท่านเป็นพระอัครสาวกผู้เลิศในทางมีฤทธิ์ ส่วนพระลักขณเถระหลายท่านอาจจะไม่คุ้นกับชื่อนี้นะครับ ท่านพระลักขณเถระท่านเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งในพระพุทธศาสนา เป็นพระมหาสาวก ท่านเป็นพระอรหันต์ในจำนวนของภิกษุที่เคยเป็นชฎิลมาก่อน ในจำนวนชฎิล 1,000 คน ท่านพระลักขณเถระนะครับ ท่านเป็นผู้ที่ถึงพร้อมด้วยลักษณะ มีรูปร่างที่สมบูรณ์ครบถ้วนงดงามเป็นอย่างยิ่ง ท่านจึงมีชื่อว่าลักขณะ วันหนึ่งครับ ท่านพระลักขณเถระกับท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ ได้ลงจากเขาคิชกูฏเพื่อเข้าไปบิณฑบาตในเขตพระนครราชคฤห์ ซึ่งในขณะที่กำลังลงจากเขาคิชกูฏนั้น ท่านพระมหาโมคคัลลานเถระได้เห็นเปรตตนหนึ่งครับ ซึ่งเป็นเปรตที่เหลือแต่โครงกระดูก ลอยอยู่ในอากาศ มีฝูงกา ฝูงนก ฝูงแร้ง คอยจิกกินเนื้อที่ติดอยู่ตามกระดูก เช่นตามซี่โครงเป็นต้น ทำให้เปรตตนนี้ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนความทรมานเป็นอย่างยิ่งเลย ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดด้วยความทรมาน พอท่านพระมหาโมคคัลลานเถระได้เห็นเปรตตนนี้แล้ว ท่านก็แสดงอาการแย้มให้ปรากฏ คือได้แย้มยิ้มออกมา ซึ่งเป็นการแย้มยิ้มของพระอรหันต์ ซึ่งการแย้มยิ้มของพระอรหันต์นั้นย่อมมีเหตุนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ท่านพระลักขณเถระจึงได้ถามท่านพระมหาโมคคัลลานเถระว่า ที่ท่านแสดงอาการแย้มยิ้มให้ปรากฏเมื่อสักครู่นี้เป็นเพราะเหตุใด ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้กล่าวกับท่านพระลักขณเถระว่า ขอให้ท่านได้ถามผมในขณะที่อยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิด นี้คือคำกล่าวของท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระนะครับ เมื่อทั้งสองได้สนทนากันอย่างนี้แล้วนะครับ ก็ได้เข้าไปบิณฑบาต เมื่อได้อาหารที่เพียงพอที่จะดำรงชีวิตต่อไปได้แล้ว ก็ได้ฉันภัตตาหาร เมื่อฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว พระเถระทั้งสองก็ได้เข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่ออยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ท่านพระลักขณเถระได้ถามท่านพระมหาโมคคัลลานเถระว่า ในขณะที่ลงจากเขาคิชกูฏนั้น ท่านได้กระทำการแย้มให้ปรากฏ นั่นเป็นเพราะเหตุใด นี่คือคำถามของท่านพระลักขณเถระนะครับ ท่านพระมหาโมคคัลลานเถระเมื่อถูกถามอย่างนี้แล้ว จึงได้กล่าวตอบว่า ในขณะที่ผมลงจากเขาคิชกูฏนั้น เมื่อถึงที่ที่หนึ่ง ผมได้เห็นเปรตตนหนึ่ง ซึ่งเป็นเปรตที่เหลือแต่โครงกระดูก มีแต่โครงกระดูก ลอยอยู่ในอากาศ ฝูงกา ฝูงแร้ง ฝูงนก ต่างก็พากันรุมจิกกินเนื้อที่ติดอยู่ตามกระดูกของเปรตตนนี้ เช่น จิกกินเนื้อที่ติดอยู่ตามซี่โครงเป็นต้น ทำให้เปรตตนนี้ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนความทรมานแสนสาหัส ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดด้วยความทรมาน เมื่อผมได้เห็นเปรตตนนี้แล้วจึงได้กระทำการแย้มให้ปรากฏ ซึ่งในอรรถกถาทั้งหลายนะครับก็ได้มีคำอธิบายไว้ว่า เมื่อท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ พอได้เห็นเปรตแล้วท่านได้เกิดการยิ้มแย้มขึ้นนั้น เป็นเพราะเหตุผลสองประการก็คือประการแรกเพราะท่านได้ระลึกถึงสมบัติของตนคือความถึงพร้อมของตน เพราะเหตุว่าท่านได้พ้นแล้วจากการเกิดเป็นเปรต ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตอีกแล้ว เพราะเหตุว่าท่านถึงความเป็นพระอรหันต์เป็นผู้ที่ดับกิเลสทั้งหลายทั้งปวงได้หมดสิ้นแล้ว จะไม่มีการเกิดอีกเลยในสังสารวัฏไม่ว่าจะเกิดในภพภูมิใดก็ตามก็ไม่มีแล้ว นี่คือประการแรกนะครับที่ท่าน ได้ระลึกถึงความถึงพร้อมของตนที่ท่านได้พ้นแล้วจากการเกิดเป็นเปรต ไม่ต้องมีการเกิดเป็นเปรตทนทุกข์ทรมานเหมือนกับเปรตตนนี้อีกเลย และประการที่สองก็คือเพราะท่านได้ระลึกถึงพระพุทธญาณซึ่งก็คือพระปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ตรัสรู้ทุกสิ่งทุกอย่างตรงตามความเป็นจริงแล้วก็ทรงแสดงความจริงนี้อนุเคราะห์เกื้อกูลแก่สัตว์โลก สิ่งที่พระองค์ทรงตรัสรู้และทรงแสดงนั้นรวมไปถึง อกุศลกรรมและการได้รับผลของอกุศลกรรมของสัตว์โลกด้วย เปรตตนนี้ก็แสดงให้เห็นชัดเจนในเรื่องของการได้รับผลของอกุศลกรรมที่ตนเองได้กระทำแล้ว สิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดงนั้นเป็นที่ประจักษ์ชัดแล้ว นี่คือเหตุผลประการที่สองที่ท่านได้ระลึกถึงพระพุทธญาณหรือพระปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อท่านพระมหาโมคคัลลานเถระได้กล่าวตอบท่านพระลักขณเถระถึงเหตุแห่งการยิ้มแย้มของตนอย่างนี้แล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงมีรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายได้เข้าเฝ้า เมื่อภิกษุทั้งหลายได้เข้ามาเฝ้าพระองค์แล้วนะครับ พระองค์ก็ได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย สาวกของเราเป็นผู้ที่มีปัญญามาก สาวกของเรา สามารถที่จะเห็นเปรตเหมือนอย่างที่เราเคยเห็น เพราะเหตุว่าเราก็เคยเห็นเปรตตนนี้มาแล้ว แต่เรายังไม่กล่าวยังไม่แสดงยังไม่เปิดเผย เพราะถ้ากล่าวไปแล้วแสดงไปแล้วเปิดเผยไปแล้วคนเขาจะไม่เชื่อ และการไม่เชื่อนี้เองก็ไม่ใช่สิ่งที่เป็นประโยชน์เลยสำหรับคนที่ไม่เชื่อนั้น แต่ในบัดนี้สาวกของเราได้เป็นพยานให้กับเราแล้ว ต่อจากนั้นนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ทรงแสดงถึงอดีตอกุศลกรรมของเปรตตนนี้ โดยที่พระองค์ได้ทรงแสดงว่าในกาลก่อนที่เปรตตนนี้ได้เกิดเป็นมนุษย์ เขาได้เกิดเป็นชาวบ้านในกรุงราชคฤห์นี้นั่นเอง แต่เขาเป็นคนประมาท ทำอกุศลกรรมด้วยการฆ่าโค เมื่อเขาสิ้นชีวิตไปแล้ว ตกนรกหมกไหม้อยู่ หลายปี หลายร้อยปี หลายพันปี หลายแสนปี เขาตกนรกหมกไหม้ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนความทรมานแสนสาหัสหลายแสนปี นี่คือความเป็นจริงของการได้รับผลของอกุศลกรรมนะครับ ได้รับผลมากจริงๆ เดือดร้อนมากจริงๆ พอพ้นจากการเกิดในนรกแล้ว เขายังไม่พ้นจากการเกิดในอบายภูมิ ยังได้มาเกิดเป็นเปรตอีก เป็นเปรตที่เหลือแต่โครงกระดูก ลอยอยู่ในอากาศ ฝูงกา ฝูงแร้ง ฝูงนก ต่างพากันมารุมจิกกินเนื้อที่ติดอยู่ตามกระดูกของเปรตตนนี้ ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนความทรมานแสนสาหัสต่อไปอีก ทั้งหมดทั้งปวงนี้มาจากเหตุคืออกุศลกรรมที่ตนเองได้กระทำแล้วเท่านั้นจริงๆ นี่คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในครั้งอดีตนะครับ ซึ่งเป็นข้อความที่มีปรากฏในพระสุตตันตปิฎกสังยุตตนิกาย นิทานวรรคอัฏฐิสูตร จากอัฏฐิสูตรที่ได้ฟังไปแล้วนี้ ย่อมเป็นเครื่องอุปการะเกื้อกูลต่อผู้ฟังผู้ศึกษาเป็นอย่างยิ่ง เป็นเครื่องอุปการะเกื้อกูลให้เป็นผู้ที่ได้เห็นโทษเห็นภัยของอกุศลกรรม เพราะอกุศลกรรมหรือกรรมชั่วนี่แหละ เป็นเหตุนำมาซึ่งผลที่ไม่ดี เป็นผลที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจ มีการเกิดในอบายภูมิเป็นต้น โดยที่ไม่มีใครทำให้เลย ตนเองรักสุขเกลียดทุกข์ฉันใด คนอื่นก็รักสุขเกลียดทุกข์ฉันนั้น จึงไม่ควรเบียดเบียน ไม่ควรประทุษร้าย ไม่ควรฆ่าสัตว์อื่น โดยที่สุดแม้เพียงมดดำมดแดงก็ไม่ควรฆ่า เพราะขณะที่เบียดเบียนสัตว์อื่น เบียดเบียนผู้อื่นนั้น ขณะนั้นนั่นแหละคือการเบียดเบียนตนเอง เพราะตนเองกำลังสะสมเหตุที่ไม่ดี ที่จะทำให้ตนเองได้รับผลที่ไม่ดีต่อไปในภายหน้า มีข้อความตอนหนึ่งปรากฏในอรรถกถาราชสูตร เตือนใจดีเป็นอย่างยิ่งว่า เมื่อตนสร้างทุกข์ให้กับผู้อื่น ความทุกข์นั้นนั่นแหละเป็นเหมือนก้าวออกมาจากกรรมชั่วที่ตนเองได้ทำไว้ โดยความเข้าใจก็คือว่า เมื่อตนเองสร้างความทุกข์สร้างความเดือดร้อนประทุษร้ายเบียดเบียนผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นเกิดความทุกข์เกิดความเดือดร้อนอย่างใด ความทุกข์ความเดือดร้อนเช่นนั้นนั่นแหละ ก็จะบังเกิดกับตนเอง เพราะตนเองเป็นผู้กระทำเหตุที่ไม่ดี ซึ่งเหตุที่ไม่ดีดังกล่าวนั้นก็ย่อมให้ผลกับตนเองเท่านั้น เพราะฉะนั้นจากข้อความที่ว่าเบียดเบียนผู้อื่นก็เท่ากับเบียดเบียนตนเอง จึงเป็นความจริงอย่างยิ่ง อีกประการหนึ่งนะครับ เมื่อได้ฟังเรื่องของอกุศลกรรม และการได้รับผลของอกุศลกรรม สำหรับผู้ฟังผู้ศึกษาที่ไม่ได้กระทำอกุศลกรรม พอได้ฟังแล้วก็ย่อมจะมีแต่ความเบิกบานใจ มีแต่ความแช่มชื่นใจ เพราะตนเองไม่ได้กระทำอกุศลกรรมอย่างนั้น ซึ่งจะยิ่งอุปการะเกื้อกูลให้เห็นโทษเห็นภัยของอกุศลยิ่งขึ้น และเห็นคุณของการอบรมเจริญกุศลสะสมคุณความดีทุกประการ รวมถึงคุณความดีที่ประเสริฐก็คือการอบรมเจริญปัญญาด้วย ชีวิตที่ยังเหลืออยู่ที่จะดำเนินต่อไปนั้น ก็เพื่อที่จะได้สะสมคุณความดีทุกประการ และไม่ประมาทในการฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ศึกษาด้วยความเคารพละเอียดรอบคอบ เพราะคุณความดีและความเข้าใจพระธรรมนี้แหละ ที่จะเป็นที่พึ่งสำหรับชีวิต เป็นเครื่องป้องกันต้านทานไม่ให้ตกไปในทางฝ่ายที่ผิด ไม่ให้ตกไปในทางฝ่ายที่ไม่ดี โดยประการทั้งปวงครับ นี่ก็คือสารธรรมข้อคิดเตือนใจดีๆ ที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ครับ